ทำให้ได้ ทำให้ดีเมื่อมีโอกาส คติประจำใจของผู้ใหญ่กนกวรรณ ช้างน้อย หรือผู้ใหญ่ส่ง เกษตรกรดีเด่น สาขาไร่นาสวนผสม อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ผู้ใหญ่ส่งเล่าว่า จุดเริ่มต้นของการเป็นเกษตรกร เริ่มจากสมัยเด็ก ครอบครัวประกอบอาชีพทำการเกษตร เพาะเห็ด ปลูกผักขาย ก็ได้มีส่วนร่วมในการช่วยครอบครัว จึงเกิดเป็นความผูกพัน ต่อมาได้ออกไปใช้ชีวิตสร้างครอบครัว หันไปทำร้านเสริมสวยอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนเมื่อปี พ.ศ. 2540 ได้รับโอกาสจากชุมชน หมู่ 3 ตำบลหนองหัวโพ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ในหมู่ที่ 3 บ้านหัวนา ตำบลหนองหัวโพ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ที่ซึ่งเป็นบ้านเกิด จากนั้นจึงได้กลับมาทำการเกษตรอีกครั้ง โดยเริ่มต้นจากการทำนา ปลูกผักสวนครัว ปลูกกล้วยและไม้ผลต่างๆ บนพื้นที่กว่า 28 ไร่ ผู้ใหญ่ส่งอธิบายว่า ได้มีโอกาสศึกษาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ จึงเกิดความคิดริเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนการทำการเกษตรให้สอดคล้องตามแนวทาง หันมาปลูกพืชแบบผสมผสาน เพื่อสร้างแหล่งอาหารอย่างครบวงจรสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว
คือทุกอย่างมันก็จะเห็นของมันอยู่อย่างนี้คือเราทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆจะมีโซนแต่ก่อนโซนนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวก่อนที่จะลงมะนาวพอแม่ปลูกไม่ไหวแต่ก่อนแม่เขาจะปลูกผักขายใบเป็นหลัก ช่วงที่เราเด็กๆใช่ไหมล่ะ พื้นที่ตรงนี้มันก็จะเยอะหลังบ้านบ้างโซนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มาเป็นปลูกไม้ยืนต้นที่มันอายุ เก็บผลผลิตเพราะหลังบ้านก็จะมีโซนอีกส่วนหนึ่งมีมะละกอมีพริกมีผักอะไรอยู่ข้างหลังสวนครัวที่ใกล้มือเราอ่ะ
สภาพทั่วไปของฟาร์ม ปัจจุบันตั้งอยู่ที่พื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านหัวนา ตำบลหนองหัวโพ อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี มีกิจกรรมการผลิตอาหารได้แก่ การปลูกข้าว การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ การปลูกผัก ไม้ผล นอกจากนี้ยังลดต้นทุนการผลิตโดยการผลิตปัจจัยต่างๆ ที่สามารถทำเองได้ ได้แก่ การทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การทำปุ๋ยแห้ง และการผลิตอาหารไก่
ทำปุ๋ยหมักแห้งเองทำปุ๋ยน้ำเอง แล้วก็ทดลองใช้ น้ำหมักชีวภาพจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ทดลองศึกษาแล้วก็เอามาใช้เองทั้งรดทางดินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ
โดยปกติแล้ว ผลผลิตภายในสวน ผู้ใหญ่ส่งนั้นจะเน้นบริโภคในครัวเรือนก่อน จากนั้นจึงนำไปแบ่งปันและจำหน่าย ซึ่งการจำหน่ายนั้นจะเน้นจำหน่ายที่บ้าน โดยจะมีชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง มาติดต่อขอซื้อผลผลิตภายในบ้านจำนวนมากมาย และยังมีช่องทางออนไลน์ทาง Facebook ส่วนตัวอีกด้วย
ก็คือเราอยากมีแหล่งอาหารในชุมชนในบ้านของเราเองเลยยามเกิดวิกฤตสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้อาหารมันแพงเนาะเราก็เลยอยากมีแหล่งอาหารในครอบครัวและช่วยเหลือในฐานะที่เราเป็นผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะช่วยเหลือได้หลายๆเรื่องในเรื่องของความเดือดร้อนแต่ถ้าถามว่าตัวเราเองเราไม่เดือดร้อนหรอกแต่เราก็นึกถึงคนอื่นที่เขาเดือดร้อนกว่าเราก็แบ่งปัน